มาจ้ะมาเฮ็ดสวนซอยกันเนี่ย เบิ่งหมากอันนี้สะออนเนาะ มันกำลังออก มันบ่ออกเป็น มันออกเป็นดอกแล้วมันเป็นหมากสีแดงๆจ้ะงามๆ เขาเอิ้นไม้ประดับบ่ ไม้ประดับ เนี่ย มีต้นไม้บ่หลายแต่ว่าก็ได้กวาดใบกวาดหยังจั่งซี้ พอได้มีเวียกเฮ็ด Got something do in the back garden, back garden. Got some job for me, always got some job. Always must do something. I'm just here. I quite like it. Today is lovely day. อากาศดี หนาวแต่ไม่มีลม มีแดด วันนี้นายหนิงๆไม่ได้ไปวิ่งค่ะเมื่อวานวิ่ง10 กิโล วันนี้พัก พรุ่งนี้ค่อยไปวิ่งอีกที นี่แหละจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งเอาต้นไม้อันนี้เบิ่งดอกไม้ นี่แหละจ้ะ งามงาม เป็นดอกแดงๆ เฮ้ย ไม้ประดับ สวยนะคะ ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรค่ะ สวยมาก แล้วต้นนี้ก็เป็นสีเหลืองเวลา ฤดูเข้าฤดูหนาว ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ก็จะกลายเป็นสีทอง แล้วดอก อันนี้ก็จะเป็นสีแดง งามจ้ะ งามหลาย เนาะ กินได้ปะ เอาไปเฮ็ดน้ำพริกปลาหวานเนาะ เอาไปยำ คือหมากเล็บแมวบ้านเราคือสิแซ่บ แต่ว่าคงจะบ่รอดจ้ะ ตายแน่ ไอ้วังตายแน่ จ้ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้ะ เฮ็ดสวนอะเยาะอะแยะ Gardening today. First day lockdown, not much. I must do garden. Okay for today. จ้า มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ บ่มีหยังหลายมาเว้าสู่กันฟัง มาเฮ็ดสวนซอยกันจ้ะ ไปเฮ็ดสวนต่อก่อนแน่นแหน่งต้องไปเก็บใบไม้ต่อ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า รักทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ Stay safe everyone. Love you.